สวัสดีค่ะเด็กๆป .สอง นะคะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะในวิชานาฏศิลป์เรื่องการละเล่นพื้นบ้านนะคะ โดยคุณครูอ้อยนั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปดูว่าจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องการละเล่นอะไรนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะนักเรียนรู้จักการละเล่นพื้นบ้านของไทย สามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ การละเล่นพื้นบ้านในท้องถิ่นต่างๆนะคะ แต่ละท้องถิ่นก็จะมีความแตกต่างกันออกไปตามสภาพของท้องถิ่นนะคะ เล่นได้ทั้งเด็กและก็ผู้ใหญ่ การละเล่นพื้นบ้านในท้องถิ่นนะคะ อาจจะเหมือนกันแต่ชื่อเรียกต่างกัน บางอย่างอาจมีเล่นเฉพาะในท้องถิ่นนั้นๆนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ ภาคเหนือ ชนกวาง ชิกโกงเก๋ง ปั่นหนังว้องนะคะ ภาคอีสาน จานช้อนบาย เดินกระโป ตีนเลียนค่ะ ต่อมาค่ะ ภาคใต้ อีฉุด กำทาย หมากขุม ภาคกลาง หมากเก็บ ชักกะเยอ ตีจับนะคะ การละเล่นชิกโกงเก๋งนะคะ ไปดูเลยค่ะว่าเป็นยังไง อุปกรณ์ก็คือใช้ไม้นะคะ ท่อนปลายไม้ลวกนะคะ แล้วก็ใช้ตัวเราเนี่ยเท้าขึ้นไปยืนอยู่บนนั้น แล้วก็เดินทรงตัวนั่นเองนะคะ เด็กๆดูรูปภาพตามเลยค่ะ วิธีการเล่น ใช้มือถือไม้โกงเก๋งตั้งขึ้นให้ตรง แล้วค่อยๆก้าวเท้าใดเท้าหนึ่งขึ้นเหยียบบนไม้โกงเก๋งนะคะ ต่อมาค่ะ รูปภาพและอุปกรณ์ วิธีการเล่นชิกโกงเก๋ง เด็กๆดูรูปภาพตามนะ ประโยชน์ของการละเล่นคือใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เด็กๆไปดูการละเล่นไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
เพื่อความสนุกสนาน โดยจะเล่นเพื่อแข่งขันกันว่า ใครจะไปได้ไกลกว่า หรือจะตั้งกติกาขึ้นมาเองว่า จะแข่งขันกันใช้ไม้โขงเก๋งทำกิจกรรมใด ซึ่งก็มีทั้งแข่งขันว่าใครเร็วกว่ากันแข่งขันการข้ามสิ่งกีดขวางหรืออุปสรรคต่างๆหรือจะใช้ไม้โขงเก๋งเล่นไล่จับ เป็นต้น ในปัจจุบันการซิกโกงเก๋งมีค่อนข้างน้อยลง นอกจากว่าจะเป็นการแสดงหรือสาธิต และเป็นกีฬาของชาวเขาที่ใช้ทำการแข่งขันอยู่ ซิกโกงเก๋งเกิดขึ้นในชนบท ซึ่งในสมัยก่อน ถนนหนทางไม่สะดวก เป็นโคลนเป็นฝุ่น เมื่อเดินด้วยเท้าธรรมดา จะทำให้เกิดโรคเท้าขึ้น ชาวชนบทล้านนา จึงคิดหาวิธีการที่จะหลีกเลี่ยงไม่ให้เท้าเปื้อนโคลน และเชื้อโรค จึงคิดทำโกงเก๋งออกมาเพื่อใช้เดิน สำหรับการเล่นไม้โกงเก๋งนั้น ผู้เล่นจะได้รับความสนุกสนานเสริมสร้างความสามัคคีและออกกำลังกาย เพราะคนที่แข็งแรงจะเดินได้นานในระยะทางที่ไกล หรืออีกในหนึ่งนอกเหนือจากความสนุกสนานแล้ว ยังเป็นเครื่องมือในการออกกำลังกาย บริหารส่วนต่างๆของร่างกายได้เป็นอย่างดี และช่วยส่งเสริมคุณค่าทางด้านร่างกาย ความแข็งแรง ระบบประสาท กับระบบกล้ามเนื้อให้ทำงานได้เป็นอย่างดี เกิดความเชื่อมั่นในตนเอง ผู้เล่นรู้สึกสนุกสนานช่วยผ่อนคลายไม้โกงเก๋ง ทำจากไม้ไผ่ ท่อนปลายของไม้รวก หรือไม้ซาง ตัดให้สูงประมาณ สองถึงสองจุดห้า เมตร ใช้มีดตัดเจาะกิ่งไผ่ที่เป็นปมอยู่ข้อตาไผ่ออกให้หมด แต่ต้องเหลือไว้ตรงข้อแรกของไม้ไผ่ให้เป็นปมอยู่ เหลาข้ออื่นๆให้เรียบเพื่อสะดวกในการจับถือ นำไปสวมเข้ากับไม้สองท่อนแรก โดยให้ไม้ที่สวมนั้น ไปค้างติดอยู่กับข้อตาไผ่ที่เหลือไว้
เป็นไงกันบ้างคะ วิธีการเล่นจิกโก่งเก่งนะคะ พอจะได้ความรู้ไปแล้วเนอะ เรียนจบแล้วนะ เด็กๆกลับไปทบทวนความรู้ด้วยนะคะ และพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ